ข่าวออกไปนะคะ เรื่องของเทวดาสคบอะไรแบบนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรหรือเปล่าหรือยังไงวันนี้ทนายตั้มนะก็ทางเพจสายไหมต้องรอดนะคะ ก็เลยควงคู่กันแล้วก็พาพยานสำคัญนะคะ ที่รู้เห็นการจ่ายสินบนแก่เจ้าหน้าที่ระดับ DSI นะคะ ระดับสูงเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงวันนี้เขาก็มาพูดกับนักข่าวให้ฟังนะคะ บอกว่าเนี่ยมันมีเทวดาเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีดิไอคอนช่วงปีตั้งแต่ปี 63 และเทวดาเนี่ยมีการฝากฝังบุคคลคนหนึ่งให้เข้ามาอยู่ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ โดยให้มีหน้าที่ในการดูแลรับผิดชอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่โดยตรง ซึ่งเรื่องนี้มีมูลความจริง ในปีนั้นมีการฝากแล้วก็ระบุเฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ยมาดูแลหน้าที่ตรงนี้นะ และคอยดูแลคุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องของแชร์ลูกโซ่โดยตรง โดยจะนำเครื่องเซ่นไหว้มาถวายให้
อืม
ซึ่งสายลับเนี่ยอาจจะเคยเป็นผู้ประสาน เพื่อที่จะนำเครื่องเซ่นไหว้มาให้กับเทวดาที่ DSI เพราะว่าสายลับคนนี้เนี่ยเขารู้เบื้องลึก รู้ขั้นตอนรวมถึงรู้ว่าจะต้องไปเบิกเงินถอนเงินเป็นนามสกุลอะไร แล้วก็บอกว่าเทวดา DSI เนี่ยเป็นระดับผู้บริหารแน่นอน จะต้องมีลูกน้องที่ตามมาด้วยค่ะ
ไปฟังเสียงผู้ก่อตั้งสายไหมต้องรอดใช่ไหมฮะ
คุณเอก
ครับ
แล้วก็คุณเอก
ภพ
พี่เอกฮะ
พี่เอกแล้วก็ทางด้านทนายตั้มฮะ
ครับ
สำหรับผมผมมองว่าคลิปที่หลุดออกมาเนี่ยมันคือสิ่งที่เขากำลังจะบ่งบอกว่า เทวดา ต้องคุ้มครองผมนะ ถ้าปล่อยผมตาย ผมยังมีอะไรอีกหลายอย่าง ต้องไปด้วยกันครับก็เชียร์ครับ ปล่อยออกมาเลยครับ ปล่อยออกมาเลยและถ้าเกิดว่ากลัวตายเนี่ยมาบอกผมนี่บอสพอมาบอกทนายตั้มเนี่ย นะครับคุณจะปลอดภัยมาอยู่ตรงนี้มาอยู่
ซึ่งบุคคลในคลิปเสียงเราได้ฟังคลิปเสียงกันมาแล้วถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
เขาบอกคลิปเสียงที่พูดกันน่ะ ไม่ใช่เทวดา หมายถึงวันนี้สอเสือสอเสืออะไรอ่ะไม่ใช่เทวดา
อืม
อันนั้นเป็นแค่ลูกกรอก
จะเป็นอะไร ลูกกอกมาแล้วเรา
โอ้โห
นี่เราดูหนังจากวง
อันนั้นไม่ใช่เทวดาเป็นแค่ลูกกรอก
<laughs> มือซ้ายมือขวา
แค่ลูกกอกที่กระซิบกระซิบเทวดาอีก
อืม
ถูก
ลูกกรอกนี่
ทีเหรออ๋อ
ไม่ใช่เทวดาตัวจริง
ครับ
ถ้ามีการเปิดเผยตัวจริงของเทวดาออกมาเนี่ยหลายคนน่าจะตกใจฮะ
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
และเป็นระดับรัฐมนตรีหรือไม่
ครับ
โห
รัฐมนตรีเนี่ยอาจเป็นแค่ลูกน้องก็ได้
โอ้โฮ
โห
เฮ้ย
รัฐมนตรีอาจจะเป็นแค่ลูกน้องก็ได้ เขาบอกข้าราชการที่หน่วยงานนี้รู้อยู่แก่ใจที่เทวดาฝากมาเนี่ยจริงไหม
ค่ะ
ครับ
ถ้าเรื่องนี้มันเป็นไปตามพีระมิด
อืม
บนสุดของยอดพีระมิดคือ
เทวดา
ที่เขาเรียกว่าเทวดา
เทวดา ครับ
ไปฟังคลิปเสียงสนทนาก่อนไหมอันเนี้ย ตอนนี้อันนี้คือคลิปเสียงเขาใช้ถึงวันที่18ใช่ไหม
อืม
อ่ะฟังก่อนที่เขาพูดว่าน้องจะต้องใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
อา
อ่ะไปฟังก่อนฮะ
ผมไปผมทำไงรู้ป่ะผมไปถึงสคบผมตั้งจิตอธิษฐานเลยเทวดาอารักษ์เนี่ยที่เทพเทวดาอะไรที่อยู่ดูแลสคบอยู่ ผมอุทิศบุญให้อะไรเงี้ยขอให้ราบรื่นปึ๊บผ่าน
อืม
เขาเรียกติดสินบนเทวดา
อืม
จริงๆไม่ใช่ติดสินบนเทวดาหรอกทุกคนต้องกินต้องใช้อ่ะ
อืม
เป็นมนุษย์ก็กินบุญเป็นเทวดาก็กินบุญ
นี่ไงถวายบุญเยอะๆครับผม
เราก็ต้องกินต้องใช้ เขาบอกถ้าเรื่องนี้เรียงตามพีระมิดบนสุดคือเทวดา
ฮะ
ค่ะ
โดยในชั้นนี้จะมีผู้ช่วยคือลูกกรอกเทวดา
อยู่ข้างๆเทวดา
โห
คอยวิ่งไปวิ่งมาลูกกรอก
แสดงว่า คลิปเสียงนั้นอาจจะเป็นแค่ลูกกรอกเทวดา
อ่าฮะ
รองลงมา
เป็นใครครับ
คือระดับกุนซือ
อ่า
ถัดมาถึงเป็น big boss ก็คือบอสพอนะฮะ
ครับผม
อ่า
บอสพอนี่คือตัวล่างๆแล้ว
ค่ะ
ฮะ
ลงมาอีกก็คือเหล่าบอสทั้งหลายเนี่ยแหละ
อือฮึ
อืม
ฐานพีระมิดคือแม่ข่ายฮะ
ค่ะ
อืม
ด้านทนายตั้มได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครทอทงฮะ
ครับ
ค่ะ
ในวันนี้ไม่อยากจะเปิดเผยข้อมูลเนื่องจากกลัวว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไหวตัวทันแต่ไม่ได้บอกว่าบุคคลนี้เป็นเหมือนเกจิอาจารย์ของบอสพอนะฮะเคยติดต่อมาหาทนายตั้มตั้งแต่ปี 2561 ก็ได้มีการติดต่อมาหาทนายตั้มเนี่ยไปทำธุรกิจร่วมลงทุนแต่ตนได้ปฏิเสธไป
ค่ะ
ฮะ
อืม
ส่วนกรณีที่ทอทงได้มีการออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นธุรกิจของบอสพอนะฮะทนายตั้มบอกพรุ่งนี้ก็จะได้รู้เพราะจะงัดหลักฐานเด็ดออกมาให้ดูกันครับ
อืม
อืม
พร้อมบอกว่าขอบคุณปปงนะฮะที่มีการยึดทรัพย์ของบอสพอก่อนจะมีการประชุมวันที่ 17 ตุลาคมถ้าหากไม่มีการฟรีซทรัพย์สินก็อาจจะมีการถ่ายโอนทรัพย์สินไปที่อื่นได้
ครับ
ค่ะ
แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่เงินสดมีมูลค่าหลักร้อยล้านแต่ก็ยังมีที่ดินใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
อ่า
ยังเชื่อว่าถ้ายึดได้ก็มีมูลค่าหลักพันล้านเหมือนกันฮะ
ใช่
ถูกต้องครับผมและทางทนายตั้มเนี่ยก็ได้ไปยื่นหนังสือที่พรรคพลังประชารัฐนะครับถึงผู้บริหารนะครับซึ่งมีการฝากประสานไปแล้วนะครับผมปรากฏว่าทางพรรคเนี่ยแจ้งกลับมาว่าไม่มีใครอยู่ที่พรรคนะครับยืนยันว่าจะไปยื่นหนังสือเหมือนเดิมถ้าหากไม่มีใครออกมารับก็จะไปยื่นให้กับรปภ.นั่นเองครับ
ค่ะ
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์